เอาละ ep ที่ห้าโอ้โหกลัวมากเลยคือเกมนี้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยช็อกหลายแล้วไม่ได้น่ากลัวแบบมันน่ากลัวแบบผีนะแต่มันแบบจัมส์แกร์ไลตรงจัมส์แกร์มันน่ากลัวมากเลยเว้ยจากจุดเดิมเลยนะฮะ เเฮ้ดี๋ยวตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับคืออะไรอะ่ะเหมือนกับว่าเป็นใบอะไรสักอย่าง oh, ม,มีอะไรครับ เอ้ยโอ้ยตก,ตกใจหมดสวีดจะหน่อยไม่ได้เหรอะสวีดัะหน่อยก็ได้นะช่างแลไอ้กูไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรกูมไม่ชอบกล้องอย่างแรง ผมไม่ชอบมุมกล้องอย่างแรงเขี้ยนมุมกล้องข้างหลังเนี่ยมันเฮ้ยเสียงไรอะไม่ชอบอย่างแรงครับผมไม่ชอบอย่างแรงครับมาที่นี่ So. I swear We've been here before, Alex. Have you been leading us in circles? We shouldn't easy with that. We shouldn't be screwing around right now. Pay easy not such a good idea to start not เออวางไว้ดีกว่าครับวางไว้ครับวางไว้นี่มันดีกว่าเกคือถ้าเราเก็บมีดไปแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าสวยครับ 's as just ground to a halt on this one day The whole ship just stop functioning เออน่าจะใช่ครับอเออเราก็รู้อยู่แล้วว่าว่าทำไมมันเป็นแบบนี้โ,โอ้โอ้โอ,โอ้ my god อยา่าจำตะแกกูนะกูว่าแล้วมันคืออะไรวะ alex what is it มัน,นคืออะไรมึงมาดูเลยมาถ้ามึงอยากรู้มึงมาดูเลยมา ปู่จะไม่อยู่ห้องนี้นานครับนีน่คือที่ไหนเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรคือมันทำห้องโถงใหญ่ๆมามันต้องมีเหตุผลนี่เฮียอะไรไม่ i know i saw something it was moving in the shadows no. rats probably just rats that's all it was but don't fucking laugh at me all right we've been here before i'm sure of it we're going around in circles well, what do you want to do turn around you? Okay. No, this isn't working for me. What? Gross caskets and crappy chapels. Nothing. You know. You're right. Have... It's gross and it's crappy. Uh... Gotta get out of your Too sweet. Okay, so can we just get the fuck out then? are <laughs> ก็ไม่อยากจะเปิดนะกูก็ไม่อยากจะเสือกมากกันนะแต่ว่ากูขอดูหน่อยเหอะไ <Hey, S 1> บรอันคาร์เตอร์อ,รอ,อันนี้อะไรอุย้ยมึงอย่าเปิดดีเบื่อขวดนะเนี่ยเฮ้ย <c oughs> สองหัวเอ้แต่ว่ามันมีสองกระดูกสันหลังนะ มันมีสองกระดูกสันหลังนะมันน่าจะมีไม,ม่รู้อ่ะเออเอเอเราต้องออกไปจากที่นี่แหละกูรู้รอยู่แล้วแหละแต่ว่ากูขอดูอีกอันนึงไมเด็กอันนี้มีโซ่ why would they be chained and locked เออมันก็จริงของมันนะมันจะต้องมีศพไอ้คนตอนเริ่มเกมแน่หน่อยอะไรอะเอ,อ้ยเหี้ย พเริ่มหลอนแล้วอ่ะเฮี้ยเกียดเกมนี้มากโอ้โห,โห,โหเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทำไมไม่ได้ยินหรอ

กูไม่โอเคอย่างแรงโอกกูไม่โอเคอย่างแรงเขี้ยมันไม่โอเคอย่างแรงครับเฮ้ยไอ้เขี้ยนั่นมันเจสันวอฮีนี่อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยโอเคโอเคโอเคฟลิชเราได้เล่นเป็นฟลิชแน่นอนโอเคมึงอย่าเอากูมาฆ่านะบอกเลยมึงอย่าเอากูมาฆ่าชนะตอนเล่นเป็นฟลิชครับผมไม่ได้เห็นรูปภาพมานานเลยนะต้องมีรูปให้เราดูบ้างดิ มึงก็เปลี่ยนมุมกล้องบ่อยเหลือเกินนะไ,ไ,ไปไม่ได้มึงอยู่ใ,ใกล้กูได้ไหมมึงอย่ายืนอยูย่เฉยๆดิกูรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างแรง ยังอะบ้างใช่ะเกมนี้แม่งหล่นนะ่ะแม่งออกแนวหล่นนะฮะมันมันไม่ใช่แบบแนวน่ากลัวแบบอะไรขนาดนั้นอนะไค่เกมนี้แนวหล่น,นครับไปไหนอะไปไหนเอากูไปยังไง ไอ้ยกูต้องไปอ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยฟิตกูก็หลอนแล้วฮะไอ้เหี้ยฟิตกูก็หลอนมึงอุ้ยไอ้เหี้ยกระตุกไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยเฮ้ยอะไรอ่ะชิ่ยไม่มีอะไรครับ <Jeez. S 2> this Dia. fucking is cursed. place มึงควรออกไปไงมึงไม่ควรอยู่ไงขึ <at> ้นมาครับไม่ดานอะไรสักอย่างครับ NG ไม่ดานเฮ้ยปิดล็อกไรอ่ะ คิดเช่นไนฟ์อันนี้มันน่าจะส่งผลนะอันนี้มันน่าจะส่งผลนะโอเคเชิ่งชิ่มันมีไฟกวาโอ้เชี่ยเกมอะไรเนี่ย อ้ออออครอ่ะเราต้องตรวจครับเราต้องตรวจดูศพเอ้ยมึงอยากเข้าใกล้มันมากดิ เราก็ตอด,ดเข้าหาครับหามึงนะเราต้องหาโอเซนครับเ <Now. S 1> ชี่ยสกรีมิงเคิร์ดมิสเราเจอซีเค็ดค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยเนี่ยไอเนี้ยมันแปลกๆครับมันมีสองกระดูกสันหลังมันน่าจะเป็นสองล่างแต่ว่าสองมันไม่รู้อ่ะนี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับอันนี้อะไรวะอ๋อนี่ดูไปแล้วโอ้โหไอ้เทียทางเดินแบบนี้ไอ้เทียเราค่อยๆแผนอุ้ยอุ้ยเฮียโอ้มากอร ขอดูเลยขอดูเลยอ่ะเฮ้ยกูต้องการดูอนาคตกูดูดูอนะค,คตะคถ้ากูไม่ดูอนาคตกูจะไม่รอดวิอะไรอ่ะมึงเป็นเทียอะไรสิ่งว่าเสพติดอะไรอ่ะเฮ้ย

เอาแล้วสำหรับคลิปนี้ผมว่าจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านี่ครับผมนะก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนี่ครับผมนะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้สั้นเล็กน้อยนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับ